สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็เรื่องราววันนี้ อยากจะนำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับ เรื่องราวของพ่อแก่คือใครมาจากไหน นะครับเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็ มีความลึกซึ้งในความศรัทธานะครับ เรื่องราวของ พ่อแก่นะพ่อแก่เนี่ยเป็นคำที่ คนไทยเนี่ยพูดกันติดปากมาแต่สมัยโบราณโบราณครับซึ่งก็ไม่ทราบได้ว่ามีมาตั้งแต่พศไหนครับแต่จริงๆที่มาจริงๆก็คือพ่อแก่ก็คือพระฤาษี ซึ่งพระฤาษีเนี่ย ก็คือนักบวชที่ มีมาแต่ก่อนสมัยพุทธกาลนะครับ เป็นผู้ที่แสวงหา โมกขธรรมแสวงหาธรรมชาติแสวงหาความรู้อะไรต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปลีกวิเวกอยู่ในป่าในเขา ห่างไกลผู้คนแล้วก็ท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะปฏิบัติเกี่ยวเรื่องสมาธิ นะครับจนเหล่านักบวชเหล่านี้ก็มีการเผยแผ่ อาจจะบอกว่าเป็นลัทธิก็ได้มีการเผยแผ่ ความรู้หรือว่า สิ่งที่ท่านเหล่านั้นเนี่ย ได้ศึกษาค้นคว้ามาซึ่งมีมาคู่กับโลกเนี่ย น่าจะเป็นพันปี นะซึ่งก็จนเข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้สุวรรณภูมิ นะ ก็มีการมาเผยแพร่จริงๆก็ เหล่าฤาษีเหล่านั้นนักศิษย์ฤาษีต่างๆเนี่ยท่านก็คือนักปราชญ์ราชบัณฑิต นะซึ่งสมัยก่อนไม่มีมหาวิทยาลัยไม่มี โรงเรียนสอนก็คือเรียนรู้ด้วยตนเอง นะจนแตกฉานเมื่อแตกฉานปุ๊บก็ได้ยกย่องให้เกิดการ นับถือกันว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ ถ่ายทอดความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ครับจนมาถึง อารยธรรมนี้มาหนึ่งในเมืองไทยเนี่ยนะก็มี นะมาพร้อมกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูอะไรต่างๆนะยุคนั้นนะครับจนมีนะพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็มาเผยแผ่ในดินแดนนี้ในประเทศไทยเรานะครับตั้งแต่น่าจะเป็นสมัยสุโขทัยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ชัดครับคร่าวๆ สำหรับในประเทศไทยก็มีการที่ จากเดิมนับถือเทพเจ้าจากเดิมนับถือเทวดาอะไรต่างๆนับถือธรรมชาติจนเข้าสู่ การที่เหล่าฤาษีจำพวกหนึ่งที่ท่านได้มีความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนา ซึ่ง นับถือใน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งเป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็แตกฉานนะครับ เข้าสู่นิพพาน นะแต่เหล่าฤาษีเหล่านี้ก็ยัง นะมีความเป็นนักปราชญ์อยู่แล้วก็อยากที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก็จึงมีการสรรสร้างนะโดยตำรับตำราวิชาขึ้นมานะครับอันนี้ผมกล่าวถึงเรื่องฤาษีไทยนะครับนะเรื่องราวที่ใกล้ตัวเรานะครับว่าคำว่าที่มาของพ่อแก่คืออะไร นะครับจนเหล่าฤาษีเหล่านั้นก็มีการที่ตกทอดวิชารุ่นสู่รุ่นก็มีการถือปฏิบัติบำเพ็ญพจน์นะอาจจะไม่มีการต้องนุ่งห่มลายเสือหรืออะไรต่างๆเพียงแต่ว่าเป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับ พอตกทอดกันมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเมื่อ นับถือนะบูชา นะผู้ปฏิบัติเหล่านั้นเปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยมีคำเรียกกันมาว่าพ่อแก่ซึ่งเป็นคำไทยโบราณที่รู้สึกว่าเป็นเหมือนบรรพชนหรือว่าเป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเหล่านั้น ซึ่ง ตามยุคตามสมัยแต่วิชาต่างๆยังคงอยู่นะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยก็ยังมีเรื่องราวของการสร้างพระเครื่องสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวส่วนใหญ่มาจากฤาษีท่านเป็นคนสร้างทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระรอดลำพูนพระผงสุพรรณเนี่ยในชุดเบญจภาคีเนี่ย นะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นคนสร้างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็น เหล่าฤาษีเนี่ยนะ เหมือนที่ การสร้างพระรอดลำพูนนะครับ ที่ลำพูนก็เขาว่ากันว่าเป็นการสร้างของพระฤาษีนารอด ในสมัย พระนางเจ้าจามเทวีอะไรเงี้ยซึ่งในประวัติศาสตร์ก็มีกล่าวไว้อันเนี้ยคร่าวๆครับ เพราะฉะนั้นคำว่าฤาษีหรือพ่อแก่ก็คือเป็นคำเดียวกัน นะเป็นบุคคล ที่ปฏิบัติ ในสภาวะหรือประเภทเดียวกันนะครับเป็นผู้ปฏิบัติฌานสมาธิมีฌานมีญาณอย่างรู้นะครับแต่ยังไม่บรรลุธรรมประกอบกับมีสรรพวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่านยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ของศิลปะวิทยาการเวทมนต์คาถาต่างๆนะครับ นั้นจนมาถึง ในยุครัตนโกสินทร์ของเรานะครับก็จึงมีการแพร่หลายกันมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องราวของศาสตร์นาฏยศิลป์นะครับในการร้องรำทำเพลงศิลปะโขนต่างๆนะครับก็มีการ ยกครูพระฤาษีนะครับหรือพ่อแก่ขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณที่ท่านได้เผยแผ่ศิลปะเหล่านั้นมานะครับโดยมีการสร้างรูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นหัวโขนขึ้นมาเป็นเศียรพระฤาษีซึ่งเป็นเศียรในการบูชา นะเหล่าคณะลิเกหรือว่า คณะโขนละครก่อนจะออกแสดงก็ต้องมีการที่จะ ไหว้บูชาบวงสรวงบอกเล่า90ครับแล้วก็จะมีเกี่ยวเรื่องพิธีกรรมครอบครูต่างๆนะครับโดยยกพระฤาษีเนี่ยหรือพ่อแก่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เป็นสัญลักษณ์นะครับนะสำหรับส่วนตัวผมครับมองเป็นเรื่องของศิลปะในการสร้างหัวโขนต่างๆหรือเป็นรูปปั้นนะซึ่งรูปปั้นเหล่านี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่าต้นกำเนิดมาจากไหนหน้าตาเป็นอย่างไรให้มามองเรื่องของศิลปะแต่มองโดยรูปลักษณ์แล้วนะ ในตัวรูปลักษณ์ของพระฤาษีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักบวชมีการใส่โมลีนะครับไว้หนวดไว้เครายาวนุ่งห่มผ้า2ผืน หรือ3ผืนอะไรเงี้ยก็เป็นนักบวชจำพวกหนึ่งนะครับ นะแต่สิ่งที่เราควรนับถือเหล่านั้นก็คือภูมิปัญญานะเหล่าครูบาอาจารย์สมัยโบราณนะครับ นะที่เขาเรียกกันว่าพ่อแก่นั่นแหละคือสิ่งที่ เราควรบูชาเพราะเป็นสิ่งที่คู่กับ วิถีของคนไทยเรามานะครับ เพราะฉะนั้น ก็จริงๆมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับในเรื่องราวของพ่อแก่หรือพระฤาษีอันนี้คือผมย่อมานะครับรายละเอียดจะเยอะนะครับบางคนบางท่านอาจจะมีความรู้อยู่แล้วหรือว่าบางครูบาอาจารย์ท่านก็มีการได้กล่าวไว้ในรายละเอียดอยู่แล้วผมแค่นำส่วนหนึ่งมา นำเสนอนะครับเพื่อให้คนที่เข้ามาหรือมาเจอผมเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังและต่อคนที่ยังมีความรู้ศรัทธานะในเรื่องราวของพ่อแก่หรือพระฤาษีและคนที่ยังไม่เข้าใจนะซึ่งสิ่งนี้อยากให้สืบทอดแล้วก็ เป็นวัฒนธรรมสู่รุ่นลูกหลานนะครับที่เราจะได้ อนุรักษ์ไว้นะซึ่งบอกเลยว่า นะสิ่งเหล่านี้มันอยู่คู่พวกเราคนไทยมานะครับแล้วก็หวังว่าจะคู่ กันต่อไปนะครับ นะให้เกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อแต่อย่าไปงมงายนะครับความศรัทธาเป็นสิ่งที่ดีนะครับคนเราเกิดมาถ้ามีความศรัทธาทำสิ่งใดก็ย่อมสำเร็จเพราะฉะนั้น นะคนไทยเราก็เชื่อเรื่องแรงครูบาอาจารย์นะครับความเป็นมงคลจะทำการสิ่งใดก็ ต้องพึ่งพากำลังใจนะครับกำลังใจนั้นมาจากไหนมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเพราะนั้นนะมันอยู่ในกรอบของวัฒนธรรมเราอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ นะฝากไว้นะแต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับก็ยังไงถ้าถูกอกถูกใจนะก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับต้องสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับสวัสดีครับ